สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูเงาะอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูเงาะมีปริศนาคำทาย มาให้เด็กๆทายค่ะว่าปริศนาคำทายนั้นคืออะไรพร้อมหรือยังคะพร้อมที่จะทายหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังปริศนาคำทายอันแรกเลยค่ะ ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ขนมเงินทองข้าวของมากมาย เอ๊ะเด็กๆคิดซิว่าฉันคืออะไรคะอะไรนะคะ เฉลยค่ะถุง เก่งมากค่ะใครที่ตอบถุงนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะต่อไปค่ะ ปริศนาคำทายที่สองนะคะ ตัวฉันคือใคร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ การสู้รบเอ้ยอะไรคะเด็กๆคิดว่าคือใครคะ ใครนะคะ ทหารโอ้โห เก่งมากเลยค่ะเฉลยทหารยอดเยี่ยมไปเลยค่ะต่อไปค่ะ ปริศนาคำทายนะคะ ที่สามค่ะ ฟังดีๆนะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียวเป็นใบสีเขียวนะ ใบกลมใบเรียว เขียวสดงดงามเอ๊ะเด็กๆคิดว่า คืออะไรคะ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะคะ เฉลย ใบไม้เก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะใบไม้เก่งมากค่ะต่อไปค่ะปริศนาคำทายที่สี่ค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ ครีบและหาง เคลื่อนไหวนำทางอยู่ในน้ำเอ้ยเอ๊ะเด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ คือใครคะ อะไรนะคะ เฉลย ปลาเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะโอ้โหสี่ข้อไหนใครถูกหมดคะยกมือให้ดูหน่อยค่ะอุ้ยถูกหมดเลยเหรอคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆเด็กๆไปหยิบแบบฝึกคัดไทย แล้วมาพบกับคุณครูเงาะนะคะไปเลยค่ะเด็กๆไปหยิบมาพร้อมกับดินสอและสีด้วยนะคะไปเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเด็กๆหยิบแบบฝึกคัดไทยมานะคะแล้วก็เปิดมาที่หน้า35ค่ะเปิดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเปิดแล้วเด็กๆสังเกตภาพค่ะในภาพเด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างคะ ภาพทหารและอะไรอีกคะเด็กๆธง ภาพใบไม้ ภาพหนู และก็ภาพปลาใช่ไหมคะเด็กๆมาดูด้านบนค่ะเด็กๆดูสิคะนี่เห็นไหมคะ คำสั่งนะคะให้เด็กๆคัดพยัญชนะและลากเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะคะเด็กๆตัวแรกเลยค่ะตัวอะไรคะทอทหารต่อไปละคะทอธง นอหนู บอใบไม้ และ ปอปลาใช่ไหมคะเด็กๆค่ะเด็กๆเรามาคัดพยัญชนะกันนะคะ นี่ค่ะรอยปะทอทหารนะคะจุดหัวกลมๆลากลงมา เฉียงขึ้นไปแล้วโค้งนะคะนี่ตัวนี้ทอทหารนะคะเด็กๆตัวต่อไปค่ะทอธงค่ะจุดตรงนี้นะคะลากตรงลงมาค่ะ ลากข้างๆลากขึ้น เฉียงขึ้นไปแล้วก็โค้งนะคะนี่ค่ะ ตัวที่สามค่ะจุดตรงนี้นะคะเด็กๆหัวกลมๆลากลงมา ลากข้างๆค่ะแล้วม้วนหางนะคะเป็นหัวกลมๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลากขึ้นไป ตัวนี้ มีชื่อว่านอนหนูนะคะเด็กๆต่อไปค่ะจุดหัวกลมๆลากลงมา ลากข้างๆลากขึ้นไป นี่ก็คือพยัญชนะบอใบไม้นะคะต่อไปค่ะจุด หัวกลมๆลากลงมา ลากข้างๆแล้วก็ลากขึ้นไปนะคะเด็กๆพยัญชนะตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะปอปลา ต่อไปค่ะเด็กๆเรามา โยงนะคะ โยงค่ะ จับคู่ภาพกับพยัญชนะกันนะคะตัวแรกเลยค่ะอะไรนะคะเด็กๆทอทหารเอ๊ะภาพทหารอยู่ไหนกันคะเด็กๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากมาเลยค่ะ ลากมาเลยนะคะ ตุ๊ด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  นี่ค่ะ พยัญชนะทอทหารก็คู่กับภาพทหารนะคะต่อไปเลยค่ะเด็กๆทอธงเอ๊ะธงอยู่ไหนคะอ๋ออยู่นี่เหรอคะเด็กๆนี่ค่ะนี่ ธงเก่งมากค่ะต่อไปค่ะนอหนูเด็กๆช่วยคุณครูหาสิคะว่าหนูอยู่ไหนคะภาพหนูอ๋ออยู่ข้างล่างเหรอคะ ลากเลยค่ะจับคู่เลยนะคะพยัญชนะกับภาพค่ะนี่ค่ะ ต่อไปอะไรคะเด็กๆบอใบไม้เหรอคะเอ๊ะภาพใบไม้อยู่ไหนคะ อ๋ออยู่นี่เองเด็กๆก็ลากมาเลยนะคะที่ใบไม้ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะพยัญชนะปอปลาเอ๊ะเด็กๆคะหาให้หน่อยสิคะว่ารูปปลาอยู่ไหนคะอ๋ออยู่ข้างล่างเหรอคะลากลงมาเลยค่ะเด็กๆลากลงมาเลย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆคัดพยัญชนะ และลากเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะต่อไป เด็กๆคะ เด็กๆระบายสีภาพนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ คุณครูจะคอยตรวจนะคะเด็กๆ